ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับวันจันทร์ที่ 30 นะครับวันที่ 30 วันจันทร์ที่ 30 ธันวา67 ก็สำหรับตัวนี้ผมกำลังจะทำการทดลองในเรื่องของ <coughs> พอดีเห็นอาการตัวนี้ก็ขยายดีถือว่าใช้ได้อยู่นะครับจนเปลือกตัวนี้กบสุวรรณนะครับกบสุวรรณมันขยายต้นจน ตัวนี้หลุดไปแล้วนะครับ แต่ผลปรากฏว่า มาดูสภาพทางใบนะครับ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าบาง ถามอาจารย์ที่มีความรู้และประสบการณ์เขาบอกว่ามันเป็นไวรัสนะครับ บางคนก็บอกว่า ขาดแมกนีเซียมนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ ดูตอนที่เป็นใบอ่อนๆอย่างนี้นะครับ ผมฉีดยาในเรื่องของเพลี้ยไฟไม่ทันนะครับ ยอดมันก็เลยร่วงนะครับ พอเห็นสภาพอาการไม่ดีประจวบกับอากาศหนาวนะครับ บางคนก็บอกว่ามันหนาวจัดนะครับ ก็ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าใบมันยังไม่ร่วงใบไม่เหลือง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ายอดเขาไม่เดิน ผมก็เลยสั่งนะครับ สั่งของ เป็นสารเร่งรากนะครับเนี่ยสารเร่งราก เกษตรรับทราบนะครับของอาจารย์โลดนะครับ ตัวนี้เป็น 2 กิโลผมสั่งมา 2 กิโล1 กิโลนี้ผมใส่ตรงนี้นะครับ ทุเรียน 1 ปีถึง 2 ปีใส่ 1 กิโลนะครับ ตามคำแนะนำแล้วก็ตัวนี้ ก็ประมาณ10 กว่าเดือนนะครับ ไม่ถึง 1 ปีนะครับเพิ่งเอาเข่งออกเมื่อเช้านี้นะครับ ผมก็เลยแงะเข่งออก แล้วก็ใส่ตัวนี้เป็น 1 กิโลรอบๆนะครับ แล้วก็เอาใบไม้เก่าๆนั้นนะครับ กบไว้เดี๋ยว อีกสักครู่ก็จะรดน้ำตัวนี้เป็นสารเร่งราก ใส่เมื่อต้นมีอาการป่วยนะครับก็เปรียบเสมือนต้นนี้แหละนะครับ ที่อาการใบมัน ไม่สมบูรณ์นะครับ หรือโทรมระบบรากมีปัญหานะครับหว่านบริเวณรอบๆทรงพุ่มได้เลย อัตราการใช้ 2 เท่าของอายุทุเรียน เช่น 1 ปีใช้ 2 กิโลนะครับ แต่นี่ก็ไม่กล้าใส่เยอะนะครับ เนื่องจากว่าดินเดิมของผมเนี่ยมันเป็นดินปุ๋ยหมักอยู่นะครับ ก็ใส่เยอะบางทีมันอาจจะมีผล2 ปีใช้ 4 กิโล 4 ปีใช้ 8 กิโลประมาณนั้น และช่วยให้เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน ส่วนประกอบนั้นตามที่ผมดูใน YouTube นะครับ ที่อาจารย์โลดท่านผสมนะครับ ก็มีทั้งฮิวมิกฟูวิกนะครับ แล้วก็มีทั้ง สารเร่งรากนะครับ แล้วก็มีทั้งอะมิโนนะครับ ก็องค์ประกอบส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของ ผมเห็นดำๆน่าจะเกิดจาก ตัวนี้ผมกบไปแล้วนะครับ ไม่เห็น น่าจะเกิดจาก ส่วนผสมของแกลบดำนี่ผมเห็นอยู่เนี่ยผมจะกำมาให้เพื่อนสมาชิกดูเนี่ยเป็นแกลบนะครับ ซึ่งแกลบดำตัวนี้แกลบเผาตัวนี้มันก็จะมีกรด ที่มันอยู่กับแกลบดำมีโพแทสเซียมอยู่ด้วยแหละที่รู้ๆนะครับ แล้วก็จะมีซิลิคอนซิลิก้าอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมที่ อาจารย์โรจน์เขาใส่ปรุงลงไป มีทั้งฮิวมิกฟูวิกอะมิโนนู่นนี่นั่น ผมก็เลยทำการทดลอง2ต้นนี้นะครับ เพื่อนสมาชิก เป็นกบตัวนี้เป็นกบชายน้ำนะครับตัวนี้กบชายน้ำตัวนี้เป็นกบ สุวรรณนะครับ ผมใส่ทำการทดลอง2ต้นนี้ดูแล้วก็จะลดน้ำตามนะครับ ดูว่าสภาพการที่เป็นต้นลักษณะประมาณนี้ <coughs> ที่เหมือนกับต้นป่วยนะครับ ว่าจะหายหรือไม่นะครับ แล้วก็อีกต้นนี้นะครับ นานแล้วนะครับตัวนี้เป็นใบเพติดแก่ใบแก่หมดแล้ว ยังไม่เดินนะครับ ยอดยังไม่เดิน ผมก็เลยใส่2ต้นนี้1ต้นที่ยอดไม่เดิน แล้วยอดมันจะถอดหรือไม่ภายในสัก 20 วันนะครับ โดยปกตินี้ถ้าเป็นสารเรียงรากอยู่ด้วยมีฮิวมิกฟูวิกและอะมิโนนะครับ น่าจะ มีการกระตุ้นรากได้เร็วขึ้นนะครับ 20 วัน ประมาณภายในมกรานะครับ กบชายน้ำน่าจะได้ยอดนะครับถ้าคุณสมบัติดีนะครับ แล้วก็สำหรับต้นนี้ใบต้นนี้อาจจะไม่หายหรืออาจจะเจือจางลง แต่ยอดใหม่ไม่น่าจะเกิดเป็นแบบนี้ อย่างนี้เป็นต้นผมตั้งข้อสมมติฐานน่าจะเป็นประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนในเรื่องของยาเพลี้ยแมลงผมก็ฉีดตามปกตินะครับ ก็จะฉีดตามปกติสำหรับทุเรียนต้นเล็กนะครับ ต้นนี้ถอดยอดแต่ว่าใบมันไม่โอเคนะครับ ใบพวกนี้อากาศมันเย็นด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลดน้ำแล้วปุ๋ยจะไม่ใส่นะครับ ก็จะใส่เฉพาะ เพราะว่าปุ๋ยปกติดินของผมมีปุ๋ยหมักอยู่แล้วนะครับ ผมหมักก็ยังเหลืออยู่ถุงนึงฝั่งนี้นะครับ3 เดือนแล้วนะครับนี่ผม มัดแล้วก็มาโยนไว้เพื่อให้ได้น้ำด้วยนะครับ เวลาหัวสปริงเกอร์ไปมันก็จะโชยน้ำแบบให้มันมีความชื้นตลอดเชื้อรานู่นนี่นั่นนะครับ ที่อยู่ในพวกจุลินทรีย์มันจะไม่ตายนะครับ ก็เอามาวางไว้ห่างๆตรงที่ น้ำ พรมถึงพอดีนะครับ ก็ดูเมื่อเช้านี้ค่อนข้างละเอียดก็กลายเป็นดินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำการทดลองตัวนี้ พอเข้าสู่เดือนกุมภาผมจึงจะ หรือเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ จะใส่อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของดินปุ๋ยหมักนะครับ ก็อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ ก็ รอดูผลนะครับ ก็จะทำการอัปเดตตัวนี้ประมาณเดือนมกรานะครับ ปีใหม่ช่วงปีใหม่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อาจจะไม่ถึงเดือนถ้ามีการเปลี่ยนแปลง เช่นใบดีขึ้น ยอดถอดดีขึ้น ผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ภายใน 30 วันต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ดูสภาพตอนนี้เป็นใบตันไปหมดแล้วนะครับ ก็ยังไม่มียอดอ่อนไม่มีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีแต่ใบตัวนี้เหลืองนะครับ ใบเก่าเป็นกบชายน้ำที่เขาเขียนนะครับ ใบที่มาจากเขาก็ยังไม่ถึงปีครับสำหรับตัวนี้ เพราะว่าใบตัวนี้นะครับ ประมาณสัก 6 เดือน เดี๋ยวผมต้องไปดูไม่แน่ใจนะครับ แต่ไม่เกิน 8 เดือนแน่นอน เพราะว่าใบเดิมที่มาจากร้านเขาก็เพิ่งร่วงเพิ่งเหลืองนะครับ โดยปกติใบทุเรียนก็อยู่ได้ประมาณสัก 3 เดือน ถ้าฉีดฮอร์โมนดีๆ ก็ 4-5 เดือนได้เช่นกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับนี่ใบเก่าก็ยังค้างคาให้เห็นอยู่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 8 เดือนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูที่ผมจดโน้ตไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีประมาณเท่านี้ที่จะฝากเพื่อนสมาชิกติดตามนะครับ ในเรื่องของการใช้สารเร่งรากของ อาจารย์โรจน์นะครับนี่ นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 30 พอดี แล้วนับไปอีก 30 วันก็ครบเดือน 1 เดือนในการทดลองตรงนี้ อาการจะเป็นแบบไหนก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ